นี่เลยนะครับ ผมมีของดีมานำเสนอ ใครอยากจะเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง ก็มาจัดได้ที่ Clas Top Up เติมเกมสไตล์คนมีคลาส Line แอด Clas Top Up หรือแฟนเพจ Facebook Clas Top Up ลิงก์ข้างล่างนี่เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Jaoballz นะครับ วันนี้จะมาสรุปผล RTA ซีซั่นยี่สิบหก นะครับ ไอ ดี ผมนะ ครับ อ่า ผมก็เล่นตัวประมาณนี้นะครับ main หลักก็คือโอลิเวอร์ครับ โอลิเวอร์ แล้วก็ อ่า นี่นะครับ โอลิเวอร์ หรือโอลิเวอร์ไมครับ โอลิเวอร์ออน้ำนะครับ อ่า ผมจะเล่นประมาณนี้นะ โอลิเวอร์จิน เดี๋ยวผมจะเล่น main หลักจะเป็นโอลิเวอร์ออน้ำแล้วก็จินครับ อ่า ถ้าเจอริวน้ำนะครับ ผมจะหยิบเนี่ยโอลิเวอร์ออน้ำก่อน อ่า ถ้าเขาหยิบผู้กันลมมา ผมจะหยิบจินไฟต่อ อ่า ถ้าเขาไปทางอื่นผมก็จะหยิบไมล์แล้วก็ฮาร์กนะครับ ไมฮาร์กครับ everything ครับ ผมก็เล่นแค่นี้นั่นก็ตัวแก้ครับ เป็นด้าแสง เป็นลีดสปีดนะครับ เป็นแก้ว เป็นใบสันลมครับ ที่เหลือเป็นตัวแก้หมดเลยครับ ผมจะเล่น comp เนี่ย สี่ห้าตัว เป็นริวอย่างเงี้ย ถ้าลีดไม่พอก็เป็นริวนะครับ อ่า มาดู rune ผมนะ ตัวแรกที่ผมเล่นก็โอลิเวอร์นะ res ร้อยนะครับ แต่ลด res ไปนิดนึง ไปเพิ่มแม่นครับ res ร้อยให้แม่นถึงนะ อันนี้ก็แม่นเกือบถึงนะ ไม่ถึงเท่าไหร่ อ่า ในซีซั่นหน้าจะพยายามดันให้ถึงนะครับ อ่า ต่อมาเป็นไม้นะครับ ไม้ก็เล่นแค่นี้ ร้อยหกสิบห้า แม่น แม่นน้อยไปนิด stun ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ต่อมาเป็นออน้ำครับ ออน้ำอนาคตก็เพิ่มเลือดขึ้นอีกนะครับ เพิ่ม speed ให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่นี้นะ อ่า artifact ด้วย ออน้ำ artifact ก็ additional speed อย่างเดียวนะครับ ต้องไปฟาร์มอีกเยอะ ฟาร์มแฟกนะครับ ซีซั่นหน้าฟาร์ม rune มาเสริมนะครับ ต่อมาฮาร์กนะครับ ของผมเนาะร้อยหกสิบครับ stat ประมาณนี้นะ นี่ก็ต้านไม่ร้อยนะครับ เอาไปเพิ่มเลือดนะ ก็ adapt adapt เอานะครับ ครับ ตัวที่ผมใช้บ่อยอีกตัวหนึ่งคือตัวแก้นะครับ ตัวแก้ที่ใช้บ่อยก็คือตัวนี้นะครับซูกินะครับ เลียดร้อยนะ ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยก็คือด้านะครับ เป็น rune stun นะครับ ดาบเป็น rune stun ต่อมาอัน อันนี้ผมเป็น swift นะครับ อนาคตอยากจะแก้ให้เป็น อี เอ็กซ์ นะครับให้ stat เดิม ครับ ต่อมา ตัวนี้ skill ไม่เต็มนะครับ ไม่ค่อยได้หยิบเท่าไหร่ แต่ก็หยิบ ถ้าเจอฮาร์กก็หยิบอยู่ครับ เอาไปใบเนาะ อนาคตก็จะทำตัวนี้ให้ skill เต็ม แล้วก็ ทำไดแอดน้ำมาเล่นด้วยนะครับ ครับ ที่เหลือก็ตัวแก้นะครับ ผมก็เล่น comp นี้นะ นี่ก็รี speed ครับ เอาไปล้างเนาะ เอาไปช่วย ถ้าถ้าเขาแย่งโอลิเวอร์ประมาณนั้นนะครับ ครับ มาดูสรุปผลผมก็จบสามทองนะ ซีซั่นนี้ ครับ ผมเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบหกของซีซั่นนี้นะครับ อันนี้ ยี่สิบสี่นี่ผมได้ ได้ไอดีนี้มาตอน มกรานะครับ ปีใหม่ ได้ไอดีมาปีใหม่เล่นมาสามซีซั่นแล้วครับ ทั้งหมดก็เก้าเดือน ครับ ซีซั่นนี้จบได้เพราะเปิดได้ป้าน้ำนะครับ ป้าน้ำ เดอะแบกครับ ก็เลยจบ บุดวิดนะครับสามทอง ซีซั่นนี้ก็คือ rune ไม่ถึงนะครับ อ่าซีซั่นที่ยี่สิบห้าซีซั่นที่แล้ว rune ไม่ถึงครับเล่นเยอะอยู่แต่ rune ไม่ถึง ก็จบสองทองไปนะครับ ส่วนซีซั่นนี้ก็ปรับ rune มาเรื่อยๆนะครับ เล่นเยอะนะครับครึ่งซีซั่นแรกผมเล่นจินคิงครับทีมหลับโตโต้เนาะ ส่วนครึ่งซีซั่นหลังมาเล่นทีมนี้นะ ได้ไอเดียมาจากพิชชี่นะครับ ช่องพิชชี่นะ เขาเล่นได้ดีมากเลยผมก็เลยไอเดียมานิดนึงส่วนที่อยากได้ก็คือคิซุกะซีซั่นหน้านะขอให้มาเกิด คิซุกะจังนะครับ แล้วก็รอ patch balance นะครับ หลังจบซีซั่นนี้นะ หวังว่า ในตัวจะมีตัวได้ buff แล้วก็ไม่โดน nerf หนักนะครับเพราะไม่มีอะไรเลยนอกจากได้แสง ครับ ส่วนแนวทางซีซั่นหน้าก็ จะเป็นฟาร์ม artifact นะครับแล้วก็อัปเกรด rune ให้ speed เยอะขึ้น stat เยอะขึ้นนะครับ นะเกือบทุกตัวนะครับแล้วก็ artifact ทุกตัวนะครับ ตอนนี้ artifact ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กำกำกึ่งกึ่งๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ดีขึ้น ในซีซั่นหน้าครับ ไปดู replay สักนิด replay นี้ก็ มีแต่กดให้เพื่อนนะครับเมื่อเช้า replay ของตัวเองนะครับ นี่ครับกดให้เพื่อน save นะครับ อันนี้ก็ กดเล่นนะครับ เล่นประมาณนี้นะครับเห็นไหม ผมก็จะหยิบโอลิเวอร์ไมล์แล้วก็ออน้ำ ครับถ้ามีฮาร์กก็หยิบฮาร์กนะอันนี้เขา first ฮาร์กนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ ถ้าเจอฮาร์ด กิโอเนาะองเมียว องเมียวลมอะครับ ก็หยิบด้าแสงไป ขัดเขาไว้นะครับ ครับเล่นประมาณนี้ ครับ ผมก็หยิบโอไมอ แล้วก็โอไมจิน โออจินครับ ก็วนแบบเนี้ย เนี่ยผมก็เล่น เล่นวนๆประมาณนี้นะครับ คอมไม่เยอะ จัดรูนให้ให้ถึงแล้วก็เล่นวนๆไปอย่างนี้ครับ ผมก็เล่นคอมนี้นะ ก็พามาเซฟนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวซ้อมแหละ ครับนี่หลังๆก็ไปซ้อมในห้องนะครับ ก็เล่นประมาณนี้เนี่ย ครับ ครับ ก็สรุป แค่นี้นะครับ ในการสรุปของ อาร์ ที เอ ของผมนะ อ่า หรือใครสงสัยเรื่องไอ้จัดรูนมอนยังไง สไตล์แบบไหน ทำยังไงอะครับ ก็ใต้คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ อาจจะให้ข้อคิดได้นิดหน่อยนะ ผมก็เล่นคอมนี้นะ ริวผู้ผมก็ไม่มีนะครับ ผมมีแค่ริวน้ำเนาะ ผู้ลมยังไม่มานะครับ อ่า ส่วน ชิซุกะจังก็อยากได้นะครับ แต่ก็ยังไม่มาเกิดนะ ก็เล่นคอมนี้เป็นหลัก ตัวอื่นเป็นตัวแก้หมดเลยครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ครับ ใครชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ขอบคุณครับ